สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน 2564 ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีมีนในช่วงที่ผ่านมา คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา The Judgment นะคะ Nine of Swords 9 ดาบ The Chariot The Devil แล้วก็ Six of Pentacles 6 เหรียญ ชาวราศีมีนนะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ว่า คุณค่อนข้างมีความเครียด มีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะ เหมือนกับว่ารอบางสิ่งบางอย่างให้มันแจ่มแจ้ง รอคอย ความจริงบางอย่างเปิดเผย หรือว่า รอคอยที่จะได้ปลดปล่อยอะไรในความสัมพันธ์นี้ออกมาไอ้สาวๆที่ผ่านมาคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง ดูร้ายๆดูเป็น The Devil ดูแบบว่าหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นอะไรที่มันมากกว่าหนึ่งคน แล้วมันยังเป็นอะไรที่แบบว่าเขาคนนั้นอาจจะยังไม่สามารถออกมา เพื่อจะมีความสัมพันธ์กับคุณได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณก็มีความเครียดแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ แล้ว คุณรอคอยที่แบบว่า จะได้มีการจัดการหรือมีการปลดปล่อยมาแล้วมันมีการให้ความรู้สึก มันมีการแลกเปลี่ยน มันมีการมอบความรักมอบความรู้สึกให้แก่กันสักทีอ่ะ ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างคิดมากนะ มีความเครียดมากๆ อารมณ์แบบว่า ก็พยายามสู้อยู่ ก็อยากที่จะสู้ อยากจะทำมันให้ได้ อยากจะให้แบบ เรื่องราวแบบนี้ผ่านพ้นไปได้สักทีอ่ะ เพราะคุณค่อนข้างมีความแบบ คิดมากอยู่จริงๆ อยากให้จบในเรื่องของความเป็น Devil ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าหนึ่งคนสักที อยากได้มีการมาพูดคุยกัน มีการมาแลกเปลี่ยนความรักความรู้สึกอะไรกัน เพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณก็ทุ่มเทกับเขา คุณก็ใส่ใจเขาอะ แต่คุณก็อยากได้รับสิ่งนั้นกลับมาด้วยเหมือนกันน่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วคนที่ชาวราศีมีนนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน Ace of Pentacles ค่ะ1เหรียญ King of Swords ค่ะราชาถือดาบ Page of Swords 6 พูดดีๆ เด็กถือดาบ The High Priestess นะคะอ๋อแล้วก็ Seven of Wands 7ไม้เท้า สำหรับคนที่ชาวราศีมีนนึกถึงนะที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาค่อนข้างมีความเย็นชานิดนึงอะหรือตอนนี้ที่เขาแสดงออกกับคุณอะ มันดู ไร้อารมณ์ มันดู ไร้ความรู้สึกอะคนคนนี้อาจจะเย็นชากับคุณนะในสิ่งที่คุณได้เห็นนะเขาดูปกป้องความรู้สึกเขา อาจจะปฏิเสธคุณดู ไม่ได้อยากพูดคุยอะไรกับคุณขนาดนั้นดู มีกำแพงหรือแบบว่าพยายามที่จะ ปัดคุณออกไปจากความสัมพันธ์น่ะแต่ที่ไหนได้คนคนนี้กลับมีการพูดเขาเรียกนะมีการสอดส่องมีการอยากที่จะพูดคุยกับคุณอยู่ มันเป็นอะไรที่เขา อยากทำมันนะคะแต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือทำให้คุณได้เห็นถึงความรู้สึกเขาอย่างแท้จริงได้ว่าเขารู้สึกยังไงมันเป็นอะไรที่ High Priestess คือ มันต้องเก็บเอาไว้อะค่ะทั้งๆที่ตัวเขาเองก็อยากที่จะมีความมั่นคงกับคุณหรืออยากที่จะ มีการยื่นเหรียญมอบเหรียญความรู้สึกให้กับคุณน่ะแต่เหมือนกับว่าเขาอะต้องเก็บมันไว้อะต้องทำมัน ต้องพยายามปัดออกไปปัดคุณออกไปปัดความสัมพันธ์ของคุณออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วในช่วงเดือนเมษายน2564สถานการณ์ความรักของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะมา The Fool ค่ะ The Temperance Three of Wands สามไม้เท้า Seven of Pentacles 7เหรียญแล้วก็ The Justice โอเค จากที่เครียดมานานเนาะจากที่ผ่านมาดูสับสนดูแบบไม่รู้จะทำยังไงอะ่ะมันแบบมันทำตัวไม่ถูกแต่แบบว่าในช่วงเดือนเมษายน64ชาวราศีมีนนะคะไอ้สาวว่าคุณจะได้เจอกับสถานการณ์ต่างๆที่มันดีขึ้นนะจากสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์คุณไม่ อยากให้ใครมาเอาเปรียบความรักของคุณความรู้สึกของคุณ สิ่งที่คุณรอคอยคำตอบสิ่งที่คุณพยายามคิดทบทวนกับความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยกูจะยังไงดีอะคือแบบสิ่งที่กูทำไปคือแบบ <laughs> มันไม่คุ้มแบบ เมื่อไหร่กูจะได้คืนมาเมื่อไหร่คนคนนั้นจะมีการตอบกลับอะไรมาหากูสักทีมันเป็นการรอคอยอะค่ะรอคอย การพูดคุยการสื่อสารการที่เขาคนนั้นจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณ และสาวว่าคุณจะได้เจอกับเขาเรียกอะไรอะ คุณจะได้มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ ในแบบที่ เป็นการเริ่มต้นในแบบเริ่มกันใหม่เลยอ่ะไอ้สาวมันจะได้มีการมาปรับความเข้าใจหรือมีการมาพูดคุยกัน มีการมา แชร์ความรู้สึกแล้วมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันใหม่แล้วแบบเริ่มต้นกันใหม่เถอะอะไรเงี้ยสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ก็คือความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะ ไอ้สาวในเดือนเมษายนนี้คุณจะได้มันนะหลังจากที่คุณรอคอยมานานคุณรู้สึกว่าเฮ้ย โอเคไหมวะคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกว่า มันควรจะเป็นไหมมันควรจะใช่ไหมกูควรจะได้รับในสิ่งนั้นไหม ความสัมพันธ์ที่กูรอมานานขนาดเนี้ย มันได้อะค่ะ ความยุติธรรมที่คุณต้องการคุณจะได้มันจะเป็นการเริ่มต้นในแบบที่ เหมือนคุยกันใหม่ชัดเจนกันใหม่ในแบบที่แบบเซตศูนย์เลยอะค่ะเริ่มต้นแบบใหม่ๆเลย เดี๋ยวเขาดูหน่อยค่ะว่า คนที่ชาวราศีมีนนึกถึงอาหารในช่วงเดือนเมษายน2564สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร Six of Pentacles ค่ะ6เหรียญ King of Pentacles ราชาถือเหรียญโอเค King of Wands ค่ะราชาถือไม้เท้า Ace of Wands 1ไม้เท้าแล้วก็ Four of Cups 4ถ้วย โอเค คนที่ชาวราศีมีนนึกถึงนะคะในช่วงของเดือนเมษายน2564อ่ะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่ นะ ไอความรู้สึกหรือว่า มันเหมือนเขาคนนี้พยายามเคลื่อนนะมีความคิดหรือว่านึกถึงความสัมพันธ์หรือคนที่เขาอ่ะเคยรู้สึกด้วยอยู่มันยังไม่สามารถเอาออกมาจาก สิ่งนั้นได้คือความรู้สึกที่เขามีอะค่ะยังคงมีอยู่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบ เกิดความเมินเฉยหรือเกิดการอิกนออะไรกันในความสัมพันธ์ซึ่งตัวเขาเองก็ มันเหมือนกับว่ามีคนยื่นถ้วยมาให้แต่เขารู้สึกว่าเขายัง ไม่สามารถรับถ้วยณตอนนั้นได้แต่ว่าณเวลานี้นะเขาเริ่มคิดในเรื่องของการที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หลังจากที่นิ่งๆกันไปก่อนหน้านี้ เขาเริ่มแบบมีไฟลุกหรือว่ามีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างในความรู้สึกแล้วเขาไม่อยากที่จะทำเมินเฉยหรือทำตัวนิ่งทำตัวไม่สนใจอีกแล้วอ่ะเขามองในเรื่องของการที่เขาอยากที่จะมอบความรู้สึกหรือมอบเหรียญมอบ อะไรอ่ะ มอบความสัมพันธ์ให้อะค่ะหลังจากที่เขา อยากจะให้บ้างอะค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นแต่ผู้รับอย่างเดียวอะเขาก็มองในเรื่องว่าเขาอยากที่จะมอบแบ่งปันความรู้สึกหรือมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งแล้ว ไม่อยากเมินเฉยไม่อยากทำตัวแบบนี้อีกแล้วไม่อยากนิ่งอยู่อย่างนี้อีกแล้วนิ่งมานานเกินไปแล้วอยากที่จะทำอะไรบางอย่างอยากที่จะมีการ take action อะไรบางอย่างแล้วด้วยอะไรแบบนี้ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีมีนมา King of Swords ค่ะ ราชาถือดาบ Knight of Swords อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles 1เหรียญA New Love ค่ะ โอ้ Twin Flame We shall meet again ดี Compromise โอเค Remain positive Within the next few weeks คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับชาว ราศีมีนนะคะ คือ ไอสาวรู้สึกว่าตัวคุณกับเขาอะถึงแม้ก่อนหน้านี้มันมีการแยกย้ายกันไปอะเนาะมันเหมือนว่ายังคงค้างคาอยู่ มีการรอคอยกันอยู่จริงๆอะว่าแบบจะได้มีการมาเจอกันใหม่มาพูดคุยกันใหม่ หวังว่าจะได้พบกัน นะ เราคงจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะ มันก็จะได้มาพูดคุยกันใหม่ค่ะ ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้แหละนะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันจะเริ่มมีความซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์มากขึ้น หรือคนคนนั้นจากที่เขา ก่อนหน้านี้ดู ไม่คิดอะไร ดู เหมือนไม่แสดงออกอะไรสักอย่างนึงให้คุณได้รับรู้ แต่ว่าเขาจะได้แสดงออกมา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะมอบให้ก็คือความจริงจังอะมันเริ่มมีความหนักแน่น มีความจริงจังในความรู้สึกมากขึ้น ไอ้สาวว่าคุณจะได้เจอความรักใหม่ๆนะ แต่เป็นความรักใหม่ๆที่มันเป็นการที่คนคนนี้ได้กลับมามีการประนีประนอม ความรักความรู้สึกกับคุณนะคะ หลังจากที่เขาก่อนหน้านี้เขาเย็นชากับคุณ บางทีเขาอาจจะดูไม่ใส่ใจ ดูเฉยชาไปตั้งแต่แรก แต่ว่า คนคนนี้จะเป็น ความรักใหม่ที่จะเข้ามา เพราะเขาคนนี้จะเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วมันมีการกระเล็กกระหล่อมกันนะคะว่าเฮ้ย เรายังอยากคุยกับเธอเรามามีความรักกันใหม่ไหมอะไรแบบเนี้ย เราอยากเป็นคนรักใหม่ของเธอนะ แต่แบบว่า มันจะเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่งเลยอะค่ะที่แบบว่า มันจะไม่เย็นชาแบบนี้ มันจะไม่ ดูเย่อหยิ่ง ดูเอาแต่ใจอะไรแบบที่ผ่านมาค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักกับคนแบบเนี้ย กับคนคนนี้แหละ ซึ่ง บอกเลยค่ะว่าเขาก็จะมีการมาหาคุณหรือมีการ take action อะไรในความสัมพันธ์แล้วแหละ เพราะว่า เอาจริงๆคนคนนี้ก็มีความเป็น twin flame กับคุณนะคะ ความที่มันมีความเป็นคู่กัน ความเป็นเนื้อคู่กันนะ ไพ่เลยอยากให้คุณนะ ไม่อยาก คิดมากหรือแบบว่าอย่าคิดมาก อย่าคิดกังวลอะไรซับซ้อน หรือแบบว่าอย่าคิด ถี่ ในสิ่งที่ไม่ดีมากเกินไปอะค่ะ อะไรที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิดละกันนะคะ อย่าคิดอะไรที่มันแบบด้านลบจนเกินไป เพราะว่าคนคนนี้ยังไงก็มีความเป็น twin flame ของคุณ มีความเป็นคู่ของคุณนะคะ โอ้ยไอ้สายไม่มีเสียงแล้วไงต่อ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายน2564มาดูกัน โอ้ราศีมีนค่ะพิเศษ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ยูเรนัสราศีกุมโอเค มี เมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีกุม โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย